ที่นี่คณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย ที่เรียนดีๆสำหรับคนรุ่นใหม่ ที่พร้อมเป็นแหล่งพื้นที่แห่งการเรียนรู้สำหรับคนรุ่นใหม่ ที่พร้อมให้นักศึกษาได้สร้างฝันสร้างตัวตนและสร้างทางเลือกที่ดีที่สุดให้กับอนาคต ที่นี่เราเป็นที่เรียนดีๆ ที่เข้าใจคนรุ่นใหม่ เราจึงมีหลักสูตรที่ทันสมัย และตอบโจทย์อาชีพในอนาคต ครอบคลุมทุกมิติของโลกธุรกิจ ทั้งทางด้านบริหารธุรกิจและนิเทศศาสตร์ รวมกว่า 9 สาขาวิชาซึ่งประกอบด้วย ศาสตร์ทางด้านการบริหารธุรกิจได้แก่ สาขาวิชาการจัดการ สาขาวิชาการตลาด สาขาวิชาผู้ประกอบการยุคเศรษฐกิจดิจิทัล สาขาวิชาการจัดการการค้าสมัยใหม่ สาขาวิชาการจัดการโลจิสติกส์ และสาขาวิชานวัตกรรมการจัดการธุรกิจดิจิทัล ศาสตร์ทางด้านการสื่อสารหรือนิเทศศาสตร์ได้แก่ สาขาวิชาการจัดการและสร้างสรรค์คอนเทนต์ สาขาวิชาดิจิทัลมัลติมีเดีย และสาขาวิชาการสื่อสารองค์กร และนอกจากนี้เรายังมีหลักสูตรการศึกษาก่อนปริญญาและแบบ Pre-Degree ที่ให้น้องๆได้เรียนแบบสะสมหน่วยกิต ได้ทดลองเรียนกับอาจารย์ของคณะวิทยาการจัดการ ได้ทดลองใช้ชีวิตในมหาวิทยาลัย และเตรียมความพร้อมก่อนเลือกหลักสูตรที่ใช่สาขาวิชาที่ชอบ ซึ่งมีให้เลือกทั้งระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอก และยิ่งไปกว่านั้น เรายังมีหลักสูตรการเรียนรู้ตลอดชีวิต ที่พร้อมให้น้องๆ และผู้เรียนทุกช่วงวัยได้ upskill และ reskill เติมเต็มทักษะความรู้และนวัตกรรมใหม่ๆ ในโลกของการทำงานอย่างต่อเนื่องอีกด้วย ที่นี่เรามีการเรียนการสอนและกิจกรรมพัฒนานักศึกษาหลากหลายรูปแบบ และเรารู้ว่าคนรุ่นใหม่ต้องการมากกว่าการฟังบรรยาย เราจึงเน้นการเรียนรู้เชิงปฏิบัติ ผ่านการลงมือทำจริง ในสถานการณ์จริงกับตัวจริงในเรื่องนั้นๆ ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ประจำและอาจารย์พิเศษ ที่มากด้วยความสามารถและประสบการณ์ รวมถึงพันธมิตรทางการศึกษาทุกภาคส่วน อีกทั้งเรายังมีกิจกรรมพัฒนานักศึกษาทั้งในด้านวิชาการและวิชาชีพ ไม่ว่าจะเป็นการฝึกประสบการณ์และสหกิจศึกษา การศึกษาดูงานและแลกเปลี่ยนนักศึกษากับมหาวิทยาลัยชั้นนำในต่างประเทศ รวมถึงการส่งเสริมความสามารถของนักศึกษาในการประกวดแข่งขันในเวทีต่างๆ ทั้งในและต่างประเทศ และมากกว่านั้น เราเชื่อว่าการเรียนรู้ที่ดีที่สุด คือการที่ทุกคนได้เป็นตัวของตัวเอง ที่นี่เราจึงสนับสนุนเปิดรับ และให้พื้นที่สำหรับนักศึกษาทุกเพศสภาพ ได้แสดงออกอย่างเสรี กล้าคิดต่าง และเติบโตในแบบของตัวเอง เพราะเราเชื่อในพลังสร้างสรรค์ของทุกคน วันนี้เราพร้อมที่จะต้อนรับและพร้อมเป็นพื้นที่แห่งการเรียนรู้สำหรับคนรุ่นใหม่ทุกคน และที่นี่คือที่เรียนดีๆ Connections ดีๆ ที่คณะวิทยาการจัดการ